วันนะครับ ต้นมะม่วงต้นมะพร้าว นี่เดินท่อครั้งที่แล้ว20 วันโอ้โห หญ้าเต็มหมดเลยครับ ใหญ่กว่าต้นมะม่วงอีก โอ้โหตายตาย จะถางหมดไหมเนี่ยวันนี้ จะตัดหญ้าหมดไหม โอ้ยหญ้า เอาขึ้นเร็วเหลือเกิน20 วันนะครับที่จากไป ที่ทำเนี่ยตัวทำเมิร์ฟเนี่ย ดู โอ้แต่ต้น มะม่วงก็ใช้ได้อยู่ ต้นกล้วย20 วันครับ แตกหน่อกันมาแล้ว โอ้โหตกกระจายเลยครับหญ้า ขึ้นหน้าอกเลยครับ วันนี้วันที่9นะครับ โอ้ตายตายตาย เดี๋ยวได้ตัดหญ้ากันขี้แตกขี้แตงงานนี้ เร็วขึ้นเร็วกว่าต้นมะม่วงอีก จะตัดยังไงกันเนี่ย20 วันผ่านมา หญ้าท่วมต้นมะม่วงหมด อ่ะสู้กันต่อไปเดี๋ยวต้องตัดหญ้าละ มะละกอ อ่ะเดี๋ยวลองเปิดน้ำดู มะละกอขึ้นครับ เดี๋ยวเปิดนี่ดู โหหญ้านี่สุดยอดจริงๆครับโตขนาดเร็วเกิน เดี๋ยวต้องใส่ใบมีดตัดนะครับหญ้าเต็มไปหมดขึ้นเร็วมาก เดี๋ยวดูบ่อน้ำสิหญ้าครับท่วมหัวเลยครับ บ่อน้ำฝนตกอยู่ ไม่แห้งครับใส่ปลาตัวใหญ่ โอเค คึมๆครับวันนี้ ผักบุ้งงามเลยครับ เดี๋ยวเขาบอก20 วันจริงๆเลย <laughs> ต้นนี้โดนหญ้าคุมหมดเลยครับ มะม่วง เดี๋ยวต้องตัดแล้วครับงานนี้โอ้โห โอ้โหหญ้า ตอเบลอบ้าล่าเลย เดี๋ยวเรียบเดี๋ยวเรียบ หญ้าท่วมหัว โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องลุยแล้วครับ เห็นแล้ว จะยอมแพ้ แทบจะยอมแพ้เลย หญ้า20 วันนะครับ โตเร็วมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตัดต่อนะครับ อันนี้ตัดโคนๆไปบ้างแล้ว ที่ใช้ใบ เต็งตัดนะครับ แต่เดี๋ยวเราต้องใช้ใบ เจ็กนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนไปเรื่อยครับเช้าเลย5เลยครับ หรือจะมีแดดแบบนี้ ถ้าไม่มีแดดก็ดี ฝนจะตกนะนี่ทางนี้ฝั่งนู้นตกแล้วนะครับ สว่างจ้าอยู่ หญ้าขึ้นเร็ว จริงๆเลย ต้องสู้กับมัน2 วันครับ วันเสาร์วันอาทิตย์พรุ่งนี้ คงจะหมด
แกจะเอาไปพืช แล้วแกก็มานั่งนับมือเกษียณแล้วแกจะต้องได้สักเนี่ย
โอเคครับ
แล้วเต็มเพดานเลยนะเกษียณ เออ เต็มเพดานเลยนะ
วันนั้นเขาพูดนะบอกไม่มีให้ยืม
ตัวเงินตัวทองนะครับนี่ ชูคออยู่นะ จะมากินแถวเนี้ยนั่นนะตัวเบลเลอร์เลยครับ ยังจำตัวเป็นวาหนึ่งกระโดดเลยที่มันบนนั้นนะ ขึ้นบนแล้ว โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยครับ
เอาไปขายขึ้นข้างบนแล้ว
โอ้โหตัวยาวเป็นวาเลย โผล่มาแล้วเข้าไปในสวนแล้ว
มันเสียยัง
ปิ้งก็ได้ ปิ้งปิ้ง ปิ้งปิ้ง
เสียยัง
นะไม่เสีย เดี๋ยวมาเดี๋ยวค่อยถ่ายนะครับ ตัวแลนครับ อยู่ใต้ต้นนั่นน่ะตัวยาวเลยครับยาวเป็นวานะครับ เดี๋ยวมันจะมากินตรงนี้ครับเดี๋ยวกุ้ง ใต้ต้นมะกอนะ
ต้องคนหายไปไหน
กล้องมาไม่ทันกุ้ง
นี่
มันไม่อยู่แล้ว
ไปไหนละ
มีไหม
นี่ในนั้นนะ
ที่ไหน
นั่นครับมาแล้วครับโอ้โหตัวเป็นวานะครับ มาหากินตรงนี้
กุ้งเผาไม่ได้กินใช่ไหมเมื่อกี้พี่ยงมีมานั่งกินหมดเลย
105 หมู่ 6เหรอเดี๋ยวก่อนนะตีหวยก่อนเลยซื้อหวยลาวดีกว่ามั้ง
ดูนะครับ ดูนะครับ มาแล้วครับ นี่ครับตัวเบลเลอร์ครับ
56เหรอ
ตัวเงินตัวทองนะครับดูครับดูความยาวของเขานะครับไม่ใช่ตัวเล็กนะครับ
6 9
เนี่ยมาประจำนะครับมีทั้งเต่ามีทั้งนี่ มากินเศษอาหารนะครับมันจะมี กุ้งอ่ะอย่างที่ซื้อกุ้งมาอยู่ น้ำนะครับเนี่ยทำเป็นกระเป๋านะกระเป๋าหนังนะรองเท้านะ
บ้า
ราคาแพงนะครับเนี่ย เรียกว่าตัวเงินตัวทอง อยู่มหาโลกนะครับวันนี้ มาบ้านพี่สาว มีทั้งเต่ามีทั้งอะไรแถวเนี้ยมี อุดมสมบูรณ์นะครับมีหอยนะหอยเนี่ย หอยขมเต็มบ้านนะครับ หอยโข่งหอยขมหอยเนี่ย
นู่นเต่านู่น
เต่ามาครับเห็นไหม มีทุกอย่างนะครับ
น้องลง
ปลาเปอร์มีหมดนะครับไปทุ่งไปช่อน วันนี้มาหาโลกนะครับสบแรงงานครับ มาดูสวนดูไร่นะครับฝนตกสนุกสนานเลยหญ้าเต็มเลย ได้เป็น1/4แล้วเหลืออีก3ส่วนนะครับ โอ้ย น้ำมันจะหมดถังแล้ว หญ้ารกเหลือเกิน เนี่ยได้ไปแถบหนึ่งแล้ว เหลืออีก3แถบนะครับ <laughs> โอเค ลุยต่อไปครับตอนนี้7 โมงกว่าแล้ว7 โมงนิดๆแล้ว7:15 20 นาทีแล้วมั้ง มาตั้งแต่ตี 4ตี 5ครับสว่างพอดีตี 5ที่นี่ นั่งพักสักครู่ก่อน เล่นไปประมาณชั่วโมงกว่าแล้ว เกณฑ์ไปครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวย้ายสายยางออกก่อน นะครับแล้วตัดใหม่ เหนื่อย มีแดดเลย ครึมๆอย่างเงี้ยโอ้โห ถ้ามีแดดไปนี่ผมกลับบ้านแล้วนะ โอเคเดี๋ยวทำให้เสร็จครับไปนี้ ถ้าไม่เสร็จก็มาต่อพรุ่งนี้วันหนึ่งครับวันอาทิตย์ โอ้ยตัวนี้ใช้ได้เลย อีกเยอะครับอีกเยอะ ทั้งวันเลยครับวันนี้ถ้าฝนถ้าครึมๆอย่างนี้นะ ไม่กลัวอยู่แล้วสวรายงานเนี่ยดูครับดูต้นสูงนะเมื่อกี้หญ้าท่วมหัวเลย แต่ละต้น นะโอเคครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวขอพักก่อน ของเราโล่งนะครับ เหลือของหลานของน้อง โอ้จะทำหมดไหมเนี่ย นี่หน่อยหนึ่ง แต่นี้โล่งนะครับ เห็นต้นมะม่วงต้น มะละกอต้นกล้วยละ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ต้นนี้เนี่ยมะม่วง ขนุนมะม่วงหลายชนิดอยู่ ไม่รู้มันจะใกล้กันบ้าง มากหรือเปล่า โอ้คงจะเบียดเสียดกันน่าดู แต่ต้องตัดตอนกิ่งเอานะครับ อันนี้เพิ่ง ปีแรกมั้ง20 วันเองนะหญ้าเต็มเลยครั้งที่แล้วก็ได้ไปทีแล้ว ตัดไปทีนึงแล้ว มานี่วันนี้วันที่9 เดือน 6เดี๋ยวคงเดือน 7คงจะเหมือนเดิมอีกอะได้เหนื่อยอีกแล้วครับ อ่ะโอเค แดดมาแล้วประมาณ3 โมงแล้วมั้ง เนี่ย เดี๋ยวแดดไม่ร้อนมากเดี๋ยวเอาอีกหน่อยนึงนะครับ เก็บเล็มๆเศษๆสวรายงาน9
9 โมง
โมงพอดีเลยแหมเดาถูก ก็มา พรวนดินนะครับน้ำมัน เมื่อกี้รื้อสายยางสายซิงเกอร์ เพื่อ ตัดหญ้าครับตัดเกลี้ยงนะครับนี่ แล้วก็พรวนดินไว้ก็เอาหญ้าโปะไว้นะครับ เดี๋ยวเราทำทุกต้นนะครับนี่เพิ่ง ทำได้4 ต้นแล้ว ทั้งหมดมี12 ต้น มะม่วงทุกชนิดเลยนะครับ มะม่วงเบาอกร่อง น้ำดอกไม้ นะแก้วขมิ้น แล้วก็ อะไรนะ มีน้อยหนาหนังด้วยนะครับแล้วก็มี มะยงชิดนะครับ มีทุกอย่างนะครับเอา คงจะได้กินนะครับ เพราะน้ำเราสุดยอดอยู่แล้วสมบูรณ์ ใช้น้ำบาดาลลด ขึ้นแล้วครับดู สูงแล้วนะ รออีก 2-3 ปีนะครับ อย่างต่ำ เดี๋ยวรู้ผลนะครับ ขนุนก็มีนะ โอ้ทางยากวันนี้เย็นแล้ว เหนื่อยเหมือนกันนะครับสุดยอด ชาวสวนนะครับ แต่ของหลานยังไม่เสร็จเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับ เนี่ยของหลาน หญ้ารกอยู่เลยเดี๋ยวคงพรุ่งนี้ อีกวันหนึ่ง วันนี้ก็ พรวนดินต้นไม้ของเราก่อน เดี๋ยวคงเสร็จครับเย็นเนี้ยสวรายงานครับ วันนี้วันที่ 10นะครับ
พี่ดาขายของก่อนนะ
10 เดือน 6นะ
พี่ดาสั่งไอ้นี่เลยสิตามไทยใส่ปู
โอเค
แล้วก็น้ำตก
บรรยากาศ เดี๋ยวเดือนหน้าคงเป็นอย่างนี้อีกนะครับ
แล้วก็ไก่
ต้องมาอีกแล้วครับก็เดือนหนึ่งก็เรียบร้อย
เขียว
ต้นหญ้าเต็มเหมือนเดิมเดี๋ยวไปดูนะครับแต่ไม่เป็นไร
ส่งให้ที่บ้านหน่อยนะพี่ดาพรุ่งนี้กลับไปตามตลาดนะเดี๋ยวเปิดคิวไป
สู้มันไปทุกเดือนนะครับ เดือนละครั้งเหนื่อยหน่อย สวรายงานครับการทำสวน
โอเคจ้าจ้า
วันนี้มาประจำนะครับ
ถ้าเขามานั่งแบบนี้นะก็ยกย้ายสายย้ายสาย
อิ่มตามเราเรื่อย
ทำอย่างเงี้ยดีทำอะไร ตัดสบายใจหน่อย
อร่อยใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวสักระยะ
ย้ายแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวจะทำ
ย้ายกลับ
แหม
เป็นห้องนะครับ
ลมพัดเดี๋ยวผมปลิว
ทำเป็นห้อง
กู
สวย
เวร
มีห้องน้ำห้องอะไรพร้อมเดี๋ยวต่อ
นี่เห็นอะไรป่ะไม่เทผักบุ้งแล้วเนี่ยผักบุ้ง
ไปหน่อยหนึ่งเป็นบ้าน ริมสวนนะครับ
เออส้มตำ
เพิ่งจะพวนโคนต้นได้
เดี๋ยวถ้าเกิด ริมเขาด้วยเนี่ย
ต้น
เดี๋ยวถ้าเกิดมันมีผลผลิตออก
เหนื่อย
นี่ไง
มาเนี่ยต้องมาเฝ้านะครับ
พวนแล้วก็
หนูไม่เอาเยอะหรอกหนูอ่ะ
ล้อมรั้วให้ดีนะครับ
ไม่อยากจะปลูกอะไรเยอะเกียจดูแล
โอเค
เราไม่ได้มาอยู่นี่ไงถ้าเราอยู่เนี่ยเออโอเค
พวนแล้วก็เอาไอ้หญ้าปิดไว้
สวรายงานครับ
ถ้าเราไม่มาอยู่ไม่อยากทำอะไรหรอกเดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตัดหญ้าเอาส้มตำมาตำส่งไป
บรรยากาศลมเย็นดูลมพัด สบายๆนะครับ
ไก่อ่ะ
ที่ไร่ที่นา
ยาก
ที่สวนนะครับที่สวน
เอาไก่ ไก่
สวรายงานครับ
เอาไก่
น่าจะมีที่เก็บ
เดี๋ยวจะมีน้ำประปาแล้วเนี่ยไฟฟ้าเข้ามาแล้ว
ได้จริงอ่ะนั่นก็ได้น้ามา
เดี๋ยวประปากำลังมาทำกันนะครับ
มันน้าก่อน
มีประปาใช้ด้วย
เมื่อวานนี้เอาไปกรอกมา
แต่เราขุดบ่อบาดาลรดผักอย่างเดียว
หนูจะบอกว่าอะไรไหม
<coughs> โอเคครับสวรายงานครับ
แหมของใส่กล่องไปอย่างดีเลย กลับไปบ้านยกของลงโอ้โหแล้วกูก็ไม่ได้เอา
อนาคตรุ่งอนาคตรุ่ง นะครับกลับมามหาโลกแล้ว โอ้บรรยากาศ เขารอบคลองนะ ผักตบชวาไม่มีเต่ามาครับเต่า โผล่มาอีกแล้ว โผล่หัวมานี่
ดีที่ไม่มีผักตบนะพี่หวัง
นี่ครับ
เขาดักตั้งแต่ตรงไหน ผักตบอ่ะดีว่าปีนี้ไม่เห็นมีเลย
มารออาหารอีกครับ
ทำไม
ดูต่อไปบรรยากาศ พรุ่งนี้เช้าอีกวันนะครับยังไม่เสร็จ คลองหน้าบ้านนี่โอ้ใสแจ๋วครับน้ำปลาเยอะนะครับแถวนี้เขาไม่ค่อยจับปลากินกันนะ <laughs> ปลาเปิดเต็มคลองนะครับ เขามหาโลกนี่เขาไม่ค่อย มีใครหาปลากินกัน หอยเหยนี่เต็มคลองเลย เขาซื้อกินกันนะครับ ไม่ค่อยมีคนตกปลาเลยครับไม่มีเลย ถ้าใครตกคงจะได้เยอะอ่ะ โอเคครับสวรายงานครับ อย่างนี้พรุ่งนี้วันนะตัดหญ้า ตัดโดนท่อ PE แตก2 ครั้งเลย <laughs> หญ้ารกมากต้องต่อสวรายงานครับ กลับมากินข้าวแล้ว เนี่ยดูปลาครับ ปลาขึ้นเต็มแม่น้ำนะครับนี่อยู่นี่ เขาไม่หากันแถวนี้เขา ซื้อกินกันเนี่ยเขาสงสารปลาสวรครับนะครับปลาเต็มเลยครับปลาขึ้นน้ำไหม
ไม่ท้อง
เมื่อกี้เห็นปลาคล้ายๆปลาชะโดตัวเบ้อเร่อเนี่ยครับ
ไม่ได้แล้ว
กินปลาพวกเนี้ยหรือปลาอะไรเล็กๆเนี่ย นั่นไงไหมโอ้โห กระจายเลยครับ ปลาเยอะครับที่นี่ หน้าบ้านนะครับนี่ ปลาขึ้นอย่างนี้ชะโด คาบไปแดกนะครับเมื่อกี้ <laughs> ปลาเต็มหน้าบ้านผมครับ เดี๋ยวจะหาอาหารมาเลี้ยงปลาแล้วเนี่ย เต็มเลยครับนี่ปลาเต็มแม่น้ำ ตัวเฮ่ก็เยอะด้วยนะกินปลาเนี่ย คนไม่แย่งกินไม่เห็นเขาตกปลากันนะแถวนี้ ไม่มีเลยครับ ทั้งปลาทั้งอะไรนี่เต็มไปหมดนะครับ โอเคขึ้นอยู่ตุ๊บตับตุ๊บตับ ไม่ค่อยจะเห็นนะว่าบางทีมันขึ้นเนี่ย เมื่อกี้โดนฆ่าไปหลายตัวแล้วมั้งสวรายงานครับ หน้าบ้านมหาโลกครับ ที่วัดก็สวยนะหลวงพ่อ ฤทธิ์ ฤทธิ์นะครับเนี่ย หลวงพ่อที่เขานับถือกันนะสวยงามมากครับ พระร่วงโรจนะ ศรีอินทราทิตนะครับ วัดมหาโลกนะครับบ้านครัวนะครับบ้านหมอสระบุรีครับที่นี่ครับ ออกไปก็เจอแล้วครับ นะ มาเที่ยวบ้านผมเนี่ยไปไหว้ได้เลยนะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับสวรายงานครับแก๊งลูกแมว หน้าบ้านครับหลังนกเป็ดน้ำนะครับทะเลาะกันหลายคู่เลยครับ ซูมให้ดูครับ
ไม่กินพรุ่งนี้ก็ พรุ่งนี้ก็ไปกินดีกว่า
นี่ครับดำๆครับตัวดำๆนี่ รังครับรังทั้งแถบเลยครับรังเขา อยู่หน้าบ้านเนี่ยบินนะครับเป็ดน้ำ ธรรมชาติครับสุดๆนะครับบ้านผม ไม่มีที่ยิงกินนะครับไม่มี ดูครับออกมากัน นี่ รังอยู่หน้าบ้านเลยนะครับนี่บ้านอยู่นี่ นี่บ้าน เนี่ยรังอยู่นี่ครับ โซ่รายงานครับนี่ ตัวเม่งๆเลยครับออกมาแล้ว ปลาใหญ่ก็ไม่ค่อยเห็น เป็นรังนะครับของเขานี่ ลูกแดงๆ โอเคครับหลังห้องนั้นเลยครับแถบนู้นนะครับฝั่งตรงข้าม บ้านอยู่นี่ ตัวพนักงานครับ นั่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าตี 4เหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้นี่ว่าอะไร
ในกระจกพอมันแกว่งไปแกว่งมามันก็แกว่งตามกระจก
เรามาดูนี่เราเป็นกระจกนะครับ
เอาละไป
กระจกสายแล้วก็มันมีแสงแวบเข้าไป ในสวน <laughs> เราก็นึกว่าอะไร นึกว่าญาติมาหา <laughs> โอเคครับหลอน แต่จริงๆแล้วพิสูจน์ได้แล้ว
เรื่องร้อน
สวรายงานนี่ขนหัวลุกต้องนาน <laughs> วานนี้เอง สะท้อนเข้าไปในสวน
อันนี้มะม่วงเขียวใหญ่ที่ผมซื้อป่ะ
สวรายงานครับ นึกว่าเราตื่นเต้นนะ
อันนี้สุกแล้วนะพี่ว่า
นึกว่าจะเจออะไรของดีๆแล้วจะได้ขอหวย
อันนี้มะม่วงอะไรเปรี้ยว
สวครับรายงานครับ
ม่วงแก้วเปรี้ยว
เห็นเทียนมะม่วงแก้วเห็นเทียนบอกเปรี้ยว
อย่านอนนะครับ 2 ทุ่มกว่าแล้วนอนไม่เกิน3 ทุ่มพรุ่งนี้ต้องลุยต่อนะครับ
เทียนกินแล้วบอกเปรี้ยว
ลุยสวนต่อนะครับ ทำของไอ้ PE แตกไว้ต้องไปต่อต้องไปทำน้ำให้สมบูรณ์เหมือนเดิมสวรายงาน วันนี้วันอาทิตย์ที่11นะครับ ของร้านก็ เดี๋ยวเก็บนิดหน่อยนะครับ โล่งแล้ว ของเราก็โล่ง เดี๋ยวทำพรวนดินนะครับ เหลืออีก7ต้นนะครับทั้งหมดมี12ต้น น้อยนาหนัง แล้วก็โอ้หลายอย่างนะครับ มะม่วงทุกชนิดนะครับ แล้วก็จะมี มะยงชิดอยู่2ต้นนะที่นี่ได้กินแน่นะครับถ้าดกแล้วดกเต็มที่เลยครับ มะยงชิดลูกใหญ่ๆนะครับ โอเควันนี้วันอาทิตย์ที่11เดือน6เดี๋ยวสักครู่บ่ายๆสายๆจะกลับบ้านแล้วนะครับ ประมาณเที่ยงครับกลับกรุงเทพบ่ายๆปิกนิกกันแล้วครับเช้านี้ 8:30 แล้ว มีหอยด้วยเนี่ย <laughs> โหไม่มีเหล้าอ่ะเฮ้ย
อ๋อดีแล้วล่ะไม่มีน่ะ
เอาเบียร์สักขวดไป
ไม่ต้องกินแล้วโห จะกินหัวเวทกินเดี๋ยวก็
นะ กินแล้วก็ไปนอนได้
ติดลมอีกแล้ววิดอ่ะ
ขวดเดียว ติดเลยเราต้องนอนอยู่แล้วกิน
อยู่แบบไม่กินจะน่ารักจะตาย
ขมเอ้ยหอยอะไรเนี่ย
หอยขม
ให้ขมนะครับ
พี่สิงห์อย่าเอามะม่วงมาหวานด้วยทำไมไม่เอาทิ้งในขาไปตาย
เอาละมีส้มตำนะครับวันนี้ มีไก่ย่าง โอ้โหไข่นกกระทามาทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวหวานเอาน้ำจิ้มมาให้บ้างป่ะ น้องเอ็ด
ฮะ
มีน้ำจิ้ม
ห้องเก็บเครื่องมือนี่
ไอ้หน่วยกุ้งเหรอ
วันนี้มาทำถางหญ้า ตั้งแต่วันศุกร์และเสาร์อาทิตย์3 วันจบพอดีวันนี้กลับบ้านกทม
กุ้งไหนเลย
โล่งพอสมควร แต่ก็ไม่เนียบเท่าไหร่ นู่นเหนื่อย
โอ้โห
โอเคครับยังไม่หมดเท่าไหร่ พอก่อนแล้ววันนี้
ไข่มาทอดด้วยเหรอ
เหนื่อย
ไข่ต้มมาเหรอ
บรรยากาศฉลองครับ
ไข่ยัดไส้
ฉลองปิกนิก
ไข่ลูกเล็กเนี่ยนะหนู
สวรายงานครับ
ไฟแดง
ไฟแดงนะครับ
สวน
สวนนะครับสวนนี่แหละครับเด็กเก็บจากเนี่ย นี่ครับเต็มไปหมดเลยนะครับผักบุ้ง เนี่ย เพียบครับไม่ได้ตัด เอาไว้กินได้ครับผักบุ้ง เป็นไร่เลยครับ <laughs> เดี๋ยวก็จะมีปลาปิ้งครับไก่ปิ้ง ปิ้งย่างกันครับวันนี้ปลาหมึกก็มีนะครับ
โอ้ยพ่อกินกาแฟไปเมื่อกี้
หอยขม เรามาดูกันนะครับ
ใครเห็นถุงมือน้ำบ้าง
จะหวานอีกนิดนึง เค็มมาก
ใช่เห็นแล้ว
เรากินผักบุ้งธรรมชาติเลยนะครับ ผักบุ้งไฟแดง
แล้วไง
โอ้นี่วันบรรยากาศครึ้มๆดีจังเลยครับ9 โมงกว่าแล้วมั้งเนี่ย
วันนี้อากาศ
ปลาทอดสามตัวเลยค่ะแม่ขา
โอเคครับ
แทนที่จะเอาเตาปิกนิกมา
เดี๋ยวมีเมียสักขวดนึงครับเดี๋ยว
เออหนูก็ลืมไปเก็บขนด้วย
ให้น้องไปซื้อแล้ว
แหมแค่กระเป๋า
รถมาน้อย
แค่กระเป๋า
หลังจาก ได้หญ้า
อ๋อหนูลืมไปเพราะว่าเรามี
ตัดหญ้าสำเร็จนะครับ
หนูนึกว่าเราพี่กิ๊ก
ฉลองนะครับวันอาทิตย์จะกลับกทมบ่ายๆสวรายงาน
ไม่ใช่ ค่ะเก่งมากค่ะลูกขาเก่งที่
ปลาทอดนะครับเดี๋ยวก็มีปลาหมึกย่างนะครับ
เดี๋ยวหนูเก็บให้
นี่หอยขมอร่อยครับ
มาแบบนี้เหนื่อยแน่นอนวางไว้เดี๋ยวล้างเองเดี๋ยวล้างไม่สะอาด
วันนี้ แดดร่มดีจังเลย4 โมงเช้าได้เนี่ย โอเคครับ
อยากจะโทรหาไอ้บอมจัง
เออ
มีเพื่อนมา เต็มเลย มุ่งไฟแดงปลาทอด เดี๋ยวกำลังทอดอยู่ครับยังไม่หมด ปลาหมึกโอ้หลายอย่างครับส้มตำนะครับเดี๋ยวกลางวัน เตรียมปิกนิกเลยครับเนี่ย เดี๋ยว หลานตัดหญ้าก่อน ต้องเล็มให้หมดนะผมตัดไม่หมด เหนื่อย ต้องกินยาแก้ปวดในเมื่อคือเมื่อวานวันนี้เมื่อเช้าเอาอีกแล้ว ครับสวรายงาน <coughs> ทำเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวส้มตำต่อ ทำกินทั้งวันเลยครับ นี่อกล่องนะครับอกล่องอกล่อง นี่น้ำดอกไม้ครับ
ให้เขาปลูกไปเถอะมัน
ตัวนี้แก้วขมิ้นครับแก้วขมิ้น เขียวเสวยครับเขียวเสวย มะยงชิดครับมะยงชิด ต้นนู้นด้วยครับ มะยงชิดเหมือนกันอันนี้ใหญ่หน่อย เพิ่งลงเมื่อเช้านี่เอง แก้วขมิ้น แก้วขมิ้น ขนุนครับขนุน แก้วขมิ้นเยอะหน่อย ขนุนครับขนุน มะม่วงเบา
เขาจะหาผัวอยู่
อันนี้ก็ขนุนครับขนุนทันดีเลยครับ นี่ก็แก้วขมิ้นครับ มาละสวนครับ ทั้งหมด14ต้นนะ มีปลาถ่ายเลยครับ
ก็ไม่หาแล้ว
มะละกอก็มีกล้วยก็มี
โอ้ยแต่ละคน
โอเค
เออเราก็เสียแล้วทำไมไม่ไปไม่บอกเหรอ
เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วครับบ๊ายบาย เดี๋ยวกินนี่ปิกนิกเสร็จก่อนเนี่ย
เดี๋ยวนี้อย่าลงทุนอะไรเลย
สวรายงาน
ว่า
ไก่ครับ
โอ้ยเยอะนี่หว่าหนูนึกว่าน้อย
ไก่ทอดไก่ อุ้ยน่ากิน ส้มตำครับ นี่ กุ๊ก <laughs> ฝีมือ ไก่ปิ้งอยู่นะครับ
ต้องไปถ่าย
ทำทั้งวันครับทำกินทั้งวันเลยวันนี้
เชฟเนิร์ดเชฟเนิร์ด
ไปถ่ายในกะในเตาสิ
นี่ไง น่ากินครับ มี น้องๆมารอนะ
เมื่อกี้นี่ไปไหนแล้วเกม
โอเคครับ
ใครเดี๋ยวมาให้คุณกินยังมันมีแบบ
ใส่ไข่เยี่ยวม้าด้วยนะแล้วก็มีไข่เค็มด้วยใส่ปูด้วยนะครับ ส้มตำ ใส่ทุกอย่างอร่อยอร่อย โอเคครับก็นี่ครับเดี๋ยวก็สักครู่จะกลับแล้วบ่ายสองบ่ายสาม
กลับไปไหนอ่ะ3 โมงจะเสร็จแหละ
โอเค
โหแล้วหลอดลูก
โอเคครับ เที่ยงนะครับทุกคนกินข้าวกันครับ เนี่ยส้มตำเอาอย่างดีเลยครับ
ตายลงไปแล้ว
อากาศเย็นๆสบายวันนี้ ร่มรื่นเลยครับ แดดไม่ค่อยเยอะ
เขาไล่ออกมา
ตั้งแต่เช้านะครับนี่เที่ยงแล้ว
หนูอยู่กับที่เงียบกันไม่ใช่เหรอ
สวรายงานครับ
หนูอยากอยู่
ตำไข่ นกกระทา ทอดเหรอ ขนมครกครับขนมครก
หมามึงจะกินให้คนเลยนะ
ขนมครกไข่นกกระทา โอเค
โอ้ยร้อนจังเลย
แค่เนี้ย
ก็แค่นี้แหละก็ทางถ่ายทำแค่นี้
ถ่ายทำแค่นี้หมายความว่า ไลฟ์เฟซ
ก็รู้แล้วไม่ใช่เฟซ ถ่ายทำไปในลงไปเลย
น้ำอยู่ในนี่เลยนั่นแหละเต็มเลยในนั้นอ่ะ
เรามาดูกันครับไข่นกกระทาครับเดี๋ยวรอสักครู่ ขนมครกไข่นกกระทา
อันนี้เดี๋ยวขอให้มันก็ได้ขอให้ครูเตาก่อนนะทุกอย่างต้องมีครูลูก
แม่ปูสอนลูกปูทำ
ให้ครูเตา
โอเค ก็ส้มตำก็กินกัน
หยอดใส่น้ำมันอ่ะ
ทั้งส้มตำปูตำไทยตำหลายอย่าง
ใส่หมดหรือยังพี่เป๋งสี่กล่องเยอะแยะ
อร่อยไก่เยอะแยะเต็ม
เออมันแตกเพราะอีห่า
ทดสอบครับตรวจความเรียบร้อยจะกลับบ้านแล้วครับ ต้น น้ำไหลตามที่เราตั้งโปรแกรมไว้ ทุกต้นนะครับ แต่สปริงเกอร์มาอันก็ดูสิ แต่ก็ลดได้ อย่างเงี้ยดีครับสีชมพูเนี่ยหมุนกระจายเลย นี่ไม่ค่อยดีครับ แต่ก็ ซื้อมาแล้วก็ต้องใช้ ก็ไหลถึงโคนต้นกัน จะออกไปที่อื่นเยอะ ไม่หมุน โอเค